อ่ะตัวนี้คือแพ็กเกจใน TikTok นะแต่ว่าหน้าร้านนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะตัวนี้คือซอสเย็นตาโฟสำเร็จนะเวลาพี่ๆที่สั่งซื้อยิ้มไปนะคะเตรียมซอสนะคะเตรียมเทใส่โถหรือภาชนะที่ทุกคนมีในร้านของตัวเองนะ ซอสตัวนี้ยังไม่ได้ผสมพริกนะคะถ้าเด็กๆมาทานบอกไม่พริกใช้ได้เลยไม่ต้องผสมอะไรนะแต่ว่าถ้าที่ร้านจะผสมพริกตำเพื่อเพิ่มความหอมนะคะนี่ ใครยังไม่มีสูตรพริกตำเข้าไปดูหน้าช่องได้เลยที่มีแจกสูตรไว้แล้วนะคะนี่พริกตำสองกระบวย โถเนี้ยจะบรรจุได้ถึงสองกิโลนะใครสนใจโถสแตนเลสเข้าไปดูในตะกร้าสินค้าของยิ้มได้ยิ้มมีทำลงไว้ในตะกร้า นี่การเตรียมซอสไว้ใช้หน้าร้านง่ายๆแค่นี้เองทุกคนวิธีการทำก็คือเราจะเดี๋ยวตอนนี้น้ำซุปเริ่มเดือดเราต้องเบาแล้วนะ เราต้องเบาลงละ นี่จะเบาเบาเบา กายกายก้มให้เจ๊หน่อย ตอนนี้ตอนนี้อย่าให้มันเดือดนะทุกคนต้องรีบเบานะ อ่าเบาแล้วนะแล้วฟองมันจะออกมาเราก็จะครัวสะอาดมากขอบคุณค่ะการทำหน้าร้านถามว่าความสะอาดก็เป็นสิ่งสำคัญนะอีกอย่างครัวยิ้มอะโชว์หน้าร้านไงทุกคนแต่ถามว่าเราก็อยากได้ร้านอาหารที่สะอาดเราก็เลยต้องทำร้านเราให้สะอาดเหมือนกันนี่ เสร็จแล้วนี่คือการเตรียมซอสนะคะซอสใครสนใจซอสเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยตอนนี้มีโปรส่งฟรีอยู่นะตัวนี้ทำไมสีดำๆอ่ะน้องยิ้มน้ำอะไร อันนี้คือน้ำต้มยำโบราณ ถ้าเป็นอ่ะเอาเลยลูกน้ำต้มยำโบราณตัวนี้ในตะกร้าที่ตัวนี้นะทุกคนเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยวิธีการเตรียมน้ำต้มยำนะทุกคน save ไว้เลยนะบันทึกจอไว้ได้ใครที่สั่งซื้อซอสไปนะทำก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำได้นะคะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแบบนี้ได้ ใครขายบะหมี่เกี๊ยวแต่ว่าอู้ปรุงต้มยำก็ไม่อร่อยสักทีลองสั่งซอสยิ้มไปดูลองสั่งซอสยิ้มไปดูนะตัวนี้คือตัวซอสต้มยำโบราณสำเร็จนะยิ้มปักหมุดให้แล้วคือตัวนี้ ขั้นตอนการเตรียมซอสก็คือเทซอสลงไปในโถหรือภาชนะที่พี่ๆมีนะแล้วเติมพริกตำลงไปตำง่ายๆเลย อันนี้คือน้ำหนักสองกิโลนะจะใส่พริกตำสองช้อนแต่ถ้าใน TikTok เนี่ยน้ำหนักหนึ่งกิโลใส่พริกตำแค่ช้อนเดียวพริกตำนี้จะไม่ได้มีส่วนประกอบของ เอ่อน้ำมะนาวเพราะว่ามันเป็นการเก็บรักษานะทุกคนอันนี้เวลาเตรียมหน้าร้านเราจะให้น้องนะใส่น้ำมะนาวลงไป เพราะว่าเราต้องการให้มันหอมแล้วสดใหม่นะ น้ำยำตัวนี้จะใช้หมดวันต่อวันถ้าไม่หมดเป็นไรไหมเก็บได้ค่ะเทใส่ถุงใส่ถังน้ำแข็งเก็บได้นะคะอ่า น้ำยำโบราณถ้าทุกคนที่สั่งซื้อในตะกร้า TikTok นี่คือหนึ่งกิโลแต่ที่น้องทำนี่คือสองกิโลนะน้ำมะนาวกี่ช้อนลูก ถ้าทุกคนสั่งหนึ่งกิโลใส่น้ำมะนาวเพิ่มแค่สองกระบวยพอ นี่เพิ่มความหอมแต่ความเปรี้ยวความอร่อยมันอยู่ในน้ำนี้ยิ้มแล้วใครที่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่รสชาติต้มยำปรุงยังไงก็ไม่ถูกใจลูกค้าลองสั่งซื้อไปดูทำง่ายมากๆใช้ได้กับทุกก๋วยเตี๋ยวเลยสำหรับก๋วยเตี๋ยวต้มยำใส่ถั่วนี่ แต่อันนี้คือน้ำหนักสองกิโลน้องจะใส่เพิ่มน้ำมะนาวไปสี่ช้อนแล้วก็พริกตำสองกระบวยแต่ถ้าใครซื้อใน TikTok อันนี้คือหนึ่งกิโลนะใส่พริกตำแค่หนึ่งช้อนแล้วก็น้ำมะนาวสองกระบวยเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเห็นขั้นตอนการทำตอนนี้น้ำซุปเราก็ฟองเริ่มออกเรื่อยๆเนาะเราก็จะไล่ฟองออกมา ไล่ฟองออกเรื่อยๆเรื่อยๆถามว่าเครื่องปรุงในตัวผงซุปยิ้มนะคะก็ไม่ได้ไม่ชูรสนี่ใส่แค่สองขีดนะทุกคนใครที่อยากได้สูตรนะเข้าไปดูหน้าช่องนี้มีลงแจกสูตรไว้นะ หรือว่าใครขี้เกียจทำก็สั่งไปเลยจบๆง่ายๆนะคะสำหรับตัวซอสสำเร็จตัวนี้จะเป็นรากผักชีนะน้องจะทุบรอยิ้มเราจะใส่หลังจากที่เราไล่ฟองออกหมดแล้วนะทุกคนใครสนใจซอสเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยนะตัวนี้ซอสเย็นตาโฟใครอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องไปหาสูตรนะทุกคนสั่งซอสยิ้มพอจบ อร่อยได้เลยง่ายๆด้วยซอสสำเร็จของก๋วยเตี๋ยวนายใบ้หลังจากนี้นะมันเริ่มฟองตักไปสองรอบแล้วนะคะยิ้มจะเร่ง